หนึ่งสกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาแต่งเป็น MC นะครับ่แล้วก็อยู่กับช่อง d ีวีลิฟทนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมหนึ่งท่านที่ดูผมตลอดด้วยนะครับขอบขอบมากเป็นกำลังใจให้ ต่อต่อไปนะครับอ๋อครับมากๆเลยนะอา้าวมาแต่งดีกว่าก่อนดื่มนมาดูนี่ก่อนผมใส่นี่นะท้ไยท้เลยสิบห้า

แม็กซีนเพิ่มสิแม็กก็กดปิดลึกลึลักแค่นี้ก็ได้แล้วครับ เป็นไงดูดีหลังออกจะใส่เป็นช่วยเลงก็ได้นะครับ กล้องเลนงหรือเลเซอร์แออร้เนี่ยแต่วว่าผมใส่นี่ดีกว่า ใส่สามารถใส่สองอย่างได้นะอันนี้กับอันนี้อันนี้ผมยังไม่ได้ลองเลยต้องไปลองก่อนอเบ็ดตัวละครด,ดีกว่า ขอที่คุ้นเคยกู้นะครับสายเข้า

สี่สิบเมตก็พอนะ วนะะฮใส่นี้เนดะีกว่านะนะอันนี้ผมเวลาแต่งผมก็สูบเหมือนกันนะครับยิงคนบ้านกว่านะครับผมขออย่างนี้นะดูให้จบด้วยนะขอกดไลค์กด กดไลค์กดแชร์ด้วยเองกดติดตามด้วยนะครับพยายามไม่ให้พูดเยอะ ผมว่าต้องใสยย่แบบอินเนอร์นอน Placer killer drone ready for deployment. Changing mag. Changing mag. Cover me. Ninja you จริงๆนะฮะผมฝันอะไรตั้งอยากเนี่ยแหละใชผมเอ้ผมฝันในไอ้นี่เนี่ยฝันว่าคนดูมาดูเยอะๆเนี่ยโอ้ยดีใจมากๆเลย นะอันนี้ลงหมดจดระดับนะครับผมเยวมันไม่รับใจ กินฮาโลวีนเต็มเลย e อช้ปืนนี้ก็เต็มจังเลย The lead. It's up team. Enemy UAV spotted. Be advised. Hostile Hunter Killer drone inbound. Reloading. Oh. cover me. UAV spotted. Lost the lead. Ow. spotted targets inside พี่ตายใช่ yeah, no. Get down sniper Lost Get up to you. Hunter killer drone hack mode qua đi. Contact with enemy. Hãy chạy. Right. Enemy down. Uh. Sniper. sniper down. Uh. <gasps> lost the lead. Uh. Down. Get down, sniper. Reloading, Sniper eliminated. Targets inside. Ow, online. Lost <laughs> <Deal taste Hyung ochSS> <laughs> I need down! We've taken the lead. Be advised. Hostile hunter killer drone inbound. Cover me. Oh! Oh, Enemy oh. contact.

Áo. Na hét. Áo Hunter Killer drone deployed. Air strike incoming. Huh? Oh, oh, oh Sniper eliminated. Reloading, cover me. Jason, that cover me down. We've taken the lead. May <laughs> hey, you.

มาดาิมาดาิมาดิมาดิไม่ตายได้ไงวะไมดงผมนะมาดึงผมไม่ตายเนี่ย Wait, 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 wait. Keep on them. We're winning this one. ก็ขอบคุณมากๆนะครับจบกันแล้วนะฮะจบกันไปแล้ว,ะะว,ลวขอบคุณมากๆที่มาชมน,นะฮะแล้วเจอกันเกมไหนต่อเนาะเดี๋ยวรอเกมใหม่เข้าของไอ้นี่นะ เล่นให้ดูแน่นอนบายบาแล้วเจอกัน Good work.